สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus วันนี้นะครับ ผมก็จะกลับมาทำคลิปเกร็ดความรู้กันอีกแล้วนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับคอนเทนต์เกร็ดความรู้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำเกร็ดความรู้ของไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่า อาร์คีออปเทอริก นกพันธุ์ไดโนเสาร์ไปรับชมคลิปกันเลยครับ อาร์คีออปเทอริก ชื่อของมันมีความหมายว่านกต้นกำเนิด หรือว่านกยุคแรกเริ่มนะครับ ที่มันได้ชื่อนี้มาเพราะว่ามันเป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีรูปร่างลักษณะแล้วก็หน้าตาที่คล้ายกับนกในยุคปัจจุบันเอามากๆเลยนะครับ ถ้าเรียกแรปเตอร์ว่าเป็นฝาแฝดนกแล้ว เรียกแค่ตัวนี้ว่าเป็นนกเลยก็ได้ อาร์คีออปเทอริกมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุคจูราสสิกเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อนโดยฟอสซิลของมันถูกขุดค้นพบที่ทางตอนใต้ของประเทศเยอรมนี ไดโนเสาร์ที่มีขนปกคลุมตามร่างกายส่วนใหญ่จะไม่สามารถบินได้ใช่ไหมครับ แต่เจ้าอาร์คีออปเทอริกมันสามารถบินหรือร่อนได้ โดยมันจะบินหรือร่อนจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปเกาะที่ต้นไม้อีกต้นหนึ่งครับ มันถูกค้นพบฟอสซิลครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด มันได้เปิดโลกใหม่ให้แก่วงการไดโนเสาร์ ทำให้ทุกคนได้รู้ว่าสัตว์เลื้อยคลานไม่ได้วิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์ แต่เป็นนกต่างหาก อาร์คีออปเทอริกมีความยาวลำตัวประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร และความกว้างของปีกประมาณ หกสิบ เซนติเมตรครับ ชื่อของอาร์คีออปเทอริกในภาษาเยอรมันเรียกว่า อูฟอร์โก ซึ่งแปลว่านกตัวแรกนะครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา นักบรรพชีววิทยาได้ค้นพบกระดูกฟอสซิลของอาร์คีออปเทอริกมากกว่า สิบ ชิ้น และกระดูกที่คาดว่าจะเป็นขนปีกของมันอีกหนึ่งชิ้น และผมเชื่อว่าก็จะยังมีการค้นพบฟอสซิลของมันอีกต่อไปเรื่อยๆ ในอนาคต อาร์คีออปเทอริกมันเป็นกุญแจสำคัญในการไขคดีเปิดโลกล้านปี ทำให้ทุกคนรู้ว่านกคือไดโนเสาร์ในยุคปัจจุบัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Mightysaurus เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย